กราบสวัสดีนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับ NESTV นะครับผม วันนี้ก็เอาเกมนะครับมาให้คุณผู้ชมได้เล่นนะครับ เกมนี้นะครับผมเราโกงนะฮะเป็นเมนูนะครับผม ถ้าเราเปิดใช้เมนูนะครับ ก็ ศัตรูนะครับจะไม่สามารถ ตีโดนนะครับผมเราจะพูดง่ายคือเราเป็นอมตะครับผม มันเป็นยังไงนะครับ สนุกแบบไหน เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะฮะลงด่านเลยนะครับผม นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเราไปใช้ในด่านเลยนะครับ เราสามารถใช้ในด่านเลยได้นะครับผม ไปเปิดในด่านเลยก็ได้นะครับ พอจบด่านใกล้ๆจะจบด่านก็ไปปิดนะครับผม กันโดนแบนนะครับ เราใช้เฉพาะแค่ตอนเวลาสู้นะครับผมโหมดนะฮะเมนูนะครับผม นะครับ นี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับผมเดี๋ยวรอให้เขามาก่อน ดูนะครับผม ให้เขาตีก่อนนะฮะ เดี๋ยว ดูเวลาเขาตีเลือดเราจะลดเห็นไหมครับเลือดเราจะลดเดี๋ยวรอให้เขาตีก่อน เห็นไหมครับเลือดเราจะลดถ้าเกิดเราเปิดม็อบนะครับผม นะฮะเห็นไหมครับตีไม่โดนนะครับเลือดเราก็จะไม่ลดนะครับผมก็จะเป็นอมตะนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับถ้าผมเปิดปิดปุ๊บก็ เห็นไหมครับโดนนะครับผม ก็ โปรเมนูนะครับผมคุณผู้ชมก็ไปเล่นดูนะครับสนุกนะครับภาพตัวละครเกมนี้สุดยอดสวยมากคุณผู้ชมบอกตรงว่า สุดจริงนะครับผมภาพตัวละครต่างๆนี่คือสวยมาก เวลาใช้ม็อบนะครับคุณผู้ชมก็ใช้เฉพาะแค่ในเวลาต้องสู้นะครับผมแล้วก็มาไปใช้ม็อบตอนที่โหมดฝึกซ้อมหมดแล้วนะครับผมค่อยใช้นะครับผมตอนเวลาฝึกซ้อมนี่อย่าเพิ่งใช้นะครับเพราะว่า มันอยู่ในโหมดฝึกซ้อมนะครับผมมันจะค้างนะฮะ ให้คุณผู้ชมโหมดฝึกซ้อมหมดเสร็จแล้วค่อยใช้นะครับผม ม็อบนะ เป็นอมตะนั่นแหละนะครับผม เป็นระบบภาษาไทยนะฮะภาพสวยคุณผู้ชมนะครับ ตัวละครเยอะมากเลยนะครับผม เห็นไหมครับเราตีโดนนะครับผม ให้กดยังไง เวลาลงดันเจียนมาเราสามารถมีให้เราเลือกตัวละครนะครับว่าเราจะเอาตัวไหน ของเรามี2ตัวนะฮะผู้หญิงกับตัวนี้นะครับผม ย้ำนะครับให้ใช้โหมดฝึกซ้อมให้เล่นโหมดฝึกซ้อมหมดก่อนแล้วค่อยเปิดม็อบนะครับแล้วก็มาเปิดม็อบตอนเวลาเราสู้เนี่ยแหละนะครับผมในด่าน dungeon นะครับผม มาใช้ใน dungeon นะ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ ก็ลองไปเล่นดูนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม เห็นไหมครับ ถ้าเราอยากเล่นสนุกเราก็ไม่ต้องใช้ม็อบก็ได้นะครับถ้าเราอยากจะสนุกหรือว่าถ้าเราอยากจะมันๆก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ถ้าเราอยากจะสู้ไม่ไหวถึงค่อยใช้นะครับผม มันจะได้แบบการโดนแบนเราด้วยนะครับมันจะได้เล่นได้เรื่อยๆนะครับผม นี่เลยนะครับ เราใช้เฉพาะโหมดที่แบบว่าเราไม่สามารถสู้ได้อะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้าใช้ทุกโหมดเลยมันก็ไม่สนุกนะครับ ให้ศัตรูตีเราให้ศัตรูตีเข้าบ้างนะครับผมสงสารศัตรูนะฮะ <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย นะครับผม นี่ เนี่ยเราก็ตีแรงอยู่แล้วนะครับผมโหมดแรกๆมันก็อย่างเงี้ยแหละนะครับอันนี้คือแค่แบบโหมด ธรรมดานะคุณผู้ชมมันจะมีโหมดแบบ PP แบบว่าโหมด เจอตัวละครฮีโร่แบบโดยตรงนะครับผมอันนี้แค่เป็นอันนี้นะครับผมด่านแบบ อันนี้คือตัวละครที่ ไอ้ลูกน้องของ บอสเศษออกมานะครับผมมันจะมีบอสอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือโหมดฝึกซ้อมแล้วแหละนะครับผมเดี๋ยวเราเล่นมาก่อน นะครับนี่เจอกับหัวหน้าหรือเปล่า เจอกับหัวหน้าแล้ว ดู เครโอ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม เราไปเล่นดูนะครับสนุกแน่นอนนะครับนี่กดติดตามไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามเพจด้วยนะครับผมจะอัปเดตเกมให้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะ สำหรับคนที่โหลดเกมในเพจไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนนะฮะว่าโหลดยังไงนะครับก็ไม่ยากนะครับผม ง่ายนิดเดียวนะครับแต่แค่บางคนแบบโหลดไม่เป็นนะครับก็เลยต้องสอนนะครับผม โอเคนะก็ติดตามไว้เลยนะครับผมติดตามไว้ทุกช่องทางนะครับผมแจกเกมให้เล่นเรื่อยๆนะครับสนุกแน่นอนนะครับผม แจกเกมแบบโปรจริงนะครับไม่ใช่แบบหลอกๆหยอกๆมาช่องอื่นนะครับผม แจกเกมจริงๆนะครับโปรจริงๆนะครับผม สามารถคุณผู้ชมเล่นได้เลยนะครับไม่ได้ เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไร แบบ คลิปหลอกลวงนะครับผม บางคนบางช่องเนี่ยมันโปรไม่จริงแต่ว่าทำหลอกๆให้คุณเขาเชื่อว่าโปรอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นี่คือโปรจริงนะฮะ ทุกคนที่ติดตามนี่คือไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือว่าเกมต่อไปนะจ๊ะกดติดตามมาเลยนะครับนี่กดไลค์ให้ด้วยนะ บ๊ายบายไปแล้วจุ๊บจุ๊บ
Ready? Fight!
花丸キレ。悪魔が。
これで終わりじゃ。覚悟。
Now it's stronger and stronger.
I'm fed up.
攻め攻めって。ではゲームを始めましょう。
覚悟。
Round one. Fight!
ではゲームを始めましょう。
Round two. Fight!
ではゲームを始めましょう。
Round three. Fight!
遊びの
KO!